หากคุณอยากให้หน้ากากอีกาเผือกอยู่ในฮิตต่อไปโหวตได้ที่
ไม่ทันแล้ว ออกมาแล้วฝากเชียร์ฝากเชียร์จากัวต่อด้วย
โอ้ อ่า กราบกราบกราบสุด
ใช่เพราะเป็นพี่จากัวเป็นผัวบนเวที
ไม่ใช่สิเราจะไปที่ไหนเราก็จะเอาเขามาผมไม่ได้นะ
เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เอาอะไรนะคะ
ฮะ
พี่เขากินอะไรมา
อันนี้เอางี้เอาจะเอาโอกาสแก้ตัวไหม ไหนใครพูดเรื่องอีกช่างมันนะ
มั่นใจว่าเขากินกระป๋องเดียวกูแน่นอน
เป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึกอยากคุยกับพี่มานานแล้วความรู้สึกหลังจากเป็นอีกา
ค่ะ เป็นอีกาเผือกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เพื่อนก็ด่าว่าตอแหลนะคะ
แล้วใครถามเราบอกไม่ได้ไง
บอกไม่ได้บอกไม่ได้แต่ก็
เอายังไงเนี่ยฮะยังไงเราอะ
ลอง add ไลน์ไปคุยไหมล่ะ
ฮะหลอกตลอดใครถามว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่แต่คนเขา firm ตลอดเลยนะฟังฟังเสียงทีเดียวก็รู้แล้วนะ
คนเขา firm คนเขา firm ใช่เราก็เลยบอกเขาว่าพอเปิดหน้ากากพอพอเปิดหน้ากากเพื่อนก็ไม่ได้เรียกหน้ากากอีกาเผือกนะ
ไปเรียก
หน้ากากอีสัตว์
อันนั้นเขาเขาไม่ได้ด่าเราหรือเปล่าเขาว่าเอออีกาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งไง
ใช่ใช่อันนี้อาจจะใช่แล้วก็มีหน้ากากอีดอก บางทีบางทีก็มีความไม่มั่นใจว่าตกลงเพื่อนรักกูหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าทุกครั้งที่มันถามเราโคตรอึดอัดเลยจริงนะเหมือนรู้สึกเหมือนคนแบบไม่ได้ขี้มาสามเดือนอะ
เดี๋ยวพี่เคยไม่ขี้สามเดือนด้วยเหรอ
กลับบ้านตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งตีสองเพื่อนมึงทำอะไรวะช่วงนี้ไม่ออกมากินเหล้ากูไม่ได้มึงเป็นอะไรวะเออกูงานยุ่งกูดูตารางงานมึงไม่เห็นมีงานอะไรเลย
อ่า
กูลงไม่ได้ไงถ้ากูลงได้นะกูลงไปแล้ว
อ่านี่คือไม่ได้อยู่ในตารางเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้อยู่ในตาราง
เอาจริงหนูตามไปสืบนะเพราะว่าตารางงานเราทุกคนจะได้เหมือนกันใครทำงานอะไรรู้กูรู้หมดใครทำอะไร
ถูก
หนูก็เข้าไปดูว่าพี่ดีแม่งไปไปเวิร์กพอยต์ป่าวะ
ใช่แล้วแล้วกลัวเลยก็มีความเกรงใจเพราะว่าณวันที่เซ็นเสียตังค์อ่ะ เอ อาร์ กูเซ็นด้วย แม่ด้วย
แม่ด้วยแม่ด้วยเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยนะก็มีสี่คนรวมก็เป็นล้านแล้วอย่างเงี้ย ยืนกระมิดกระเมียนเหมือนคนไม่ได้เยี่ยวอ่ะ ใครถามอะไรเยี่ยวเหนียวไปหมดนี่กลับบ้านไปแตงกี้กลับบ้านไปผัวถามแต่ แต่บอกแห่อะไรเอ็กมึงแห่อะไร
อ่า
แตกมึงอย่าโกหกกูมึงโกหกเลยมึงณวันนี้
อันนี้
ผัวจัดไปหลายดอกเลยทีเดียว
ไม่หนูจะถามพี่ว่าเขาจัดอะไรพี่สามดอก
สามดอกเมื่อคืนสามดอกไปกับกูนี่แหละ สามดอกผัวเต้นอย่าเลยย่อย่อย่อ
เออเออ
แล้วถามกูว่าวันนี้แท็กต้องมาทำงานกับนี่กี่โมงบอกว่าสิบเอ็ดโมงได้แท็กเดี๋ยวจัดถึงเก้าโมงเช้า
มีหน้าเรามาตอนเช้าเฮ้ยน้ำเป็นไงบ้าง
วันหลังมึงวันหลังมึงถามกลับว่าแล้วของพี่เป็นไงบ้าง อ่ะวันนี้อยู่กับเราสองคนสนุกไหมคะสนุกไหมคะสนุกใช่ไหมคะ ชอบชอบ
ชอบ
กูก็ไม่รู้จะแกะเพลงมาทำไมวันหลังก็แกะให้นักดนตรีเล่นแกวิววิว เพลินๆเนาะเพลินๆเพลินๆพี่ผู้ชายปะคะ
ฮึฮึฮึ
เขาเป็นผู้ชายนะเขาเป็นผู้ชายแท้ๆผัวเขาเป็นผู้ชาย
เขาเป็นผู้ชาย ชายยอดชายอย่างเงี้ยเหรอ
ชายชายได้ชายเป็นยอดชาย
อ่า อ่ะยอมยอมยอม
ใครหันใครหันหลังไวกว่าก็เป็นเมียแค่นั้นแหละ
เออมีเคยมีไหมเคยมีไหมคืนนี้
เอ้ยเธอ
เออเอ้ย
เอ้ย
มีบ้างมีบ้าง
มันก็ต้องมีบ้างแหละพลิกตัวไปพลิกตัวมาเนาะ
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ไหมบ้าเขามีเมียมีลูก
เออ
รักเมียรักลูกจะตาย
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
แต่ว่าไปกี่จังหวัดก็ถึงทุกจังหวัดเลย ฝากถ่ายวิดีโอและฝากให้เมียเขาดูด้วยนะคะ
นี่เอาไม่อยู่เลยนะเนี่ยไปไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ยดึงกลับมาไม่ได้แล้ว
ดึงกลับมาไม่ได้แล้วนะฟังเพลงต่อไหมคะ
นะ
ฟังเนาะ ร้องเพลงก็อ่านี่ไงอ่ะไหวนะตรงนั้นอ่ะ งานเรามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหรอวะ คงไม่มีตีกันนะคะไม่มีเพลงบัวลอยไม่มีอะไรอย่างนี้นะ
โอเคป่ะ ทำไมหายไปแล้วอ่ะเมื่อกี้หายหายไปหัวทิ่มลงไปเปล่า
ล่วงล่วงล่วงลงไปละปล่อยนอนปล่อยนอนปล่อยนอนไม่เป็นไรปล่อยนอน
โอเคนะ ไปนอนไปยาวไป
ปล่อยนอน ปล่อยนะเออโอเค
อ่า
โอเคดิโอเค mini heart ที่หายแล้วเลือดออกแล้ว ฟังเพลงกันไปยาวๆฟังเพลงกันไปยาวๆนะครับ